ฝนตกแล้วคุณตาเค็ม
โอ้ย
เอาขนมมาฝากเยอะเลย มาค่ะเชิญค่ะ อันนี้ หลาย อันนี้ขนม คุณตา ขนม ลูกพับ
ผมยังอยู่
ลูกพับเอา
มา
มากบ่
ไม่
อันนี้กับขนมเหมือนกัน
ว่าอยู่นี่ก็
ว่างไว้หันไป
แก่กินบ่ทันได้หรอก
กินว่าไม่เอาดิเอาขนมเหมือนกัน แต่ว่าลูกสาวขอฝากของมาให้นะคะ คุณตาเค็ม คุณเป้ลูกสาวฝากมาให้ค่ะ
เฮ้ย
แบรนด์ค่ะ
ร้าน
เออลูกสาวฝากมาให้ลูกสาวหลากรุงเทพไหม วางไหนหันบานขอบใจเขาบ่
อืม
วางไหนยิ้มยิ้มได้ไหม
ว่า ว่าแล้วเขาก็บ่ยินคือเขาหั่นล่ะ
เอาวาแน่
อืมว่าอยู่
ขอบใจเขาเนี่ยไหม
ขอบใจขอบคุณยุ่นล่ะคุณ
เอออันนี้ขนมไว้คุณตาเค็มกินกับ
โตแก่ เอามาให้ แต่ก่อนก็บ่แม่นได้อยู่
ไว้คุณตา ได้เที่ยวก้อนก็ได้ลูกสาวฝากมาให้
มันก็ได้อืม
ลูกสาวฝากอันนี้มาให้นะคะ
ดี ดีว่าใจคิดฮอดคิดถึงอยู่
อันนี้ขนมให้คุณตากินกับกาแฟนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เหมือนโดนัทเลยเด็กกินไหมลูก หนูกินกันไหม กันพักกันไปกินขนมมันนั้นแล้ว เออแกะให้คุณตากินด้วยนี่อันนี้ก็กินด้วยดิกินไหมนี่กินไหม เป็นข้าวแตนแหละว่าแต่ว่าเหมือนโดนัทเลย
กิน กินเป็นเบิดล่ะแกแกกินโลด
เออ
มื้อนี้แกบ่ได้
เจงอันนี้ของเธอ เคี่ยงปรุง
นะ
เคี่ยงปรุงอันนี้
ลืมบอกลืมบอกว่าเอากระชายมานำ
อันนี้เขาเขาเคี่ยงปรุงไออันนี้เขาซอยแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้นี่เธอไปเข้าตู้เย็นไว้นั่น เอาตีนไก่กับอันนี้ไว้ทำอันนั้นให้เด็ก ไม่เอาเงินไปดูหมอลำเหรอแม่ยังไม่ให้เงินเลยอย่าเพิ่งไปสิ รีบไปจังเลย
โอ้ย
ฮะ
ฝนตกฝนบ่เป็นตาไปดอกบ่ลำ
เอออุ้ยตาย
แต่ว่ามัน
อุ้ยนี่ลูกองุ่นมาเอาองุ่นไปกินเนี่ย
เอาอันนี้เนี่ยล่ะเอาเงินเที่ยวเงินให้มันไปซื้อกระชายมาให้แม่มื้ออื่นเฮ็ดยาขนม
มาเอาองุ่นไปกินไหม เดี๋ยวมาเอากระชายเอาเงินไปซื้อกระชายมาด้วยเฮียเต็มเลยมัน
ยาขนมมื้ออื่น
แกะแกะ
เอออันนี้อันนี้แกะอันนั้นให้ให้คุณตาหน่อยคุณตาจะกินมันบ่ตกดอกฝน อันนี้
ตกซ้ำนี่แหละ
อันนี้ผลไม้ต่างๆผลไม้ต่างๆป๋าสันติสุข <laughs> ป๋าสันติสุขเอาให้มาจากด่านเชียงของ
อืม
มาเอางุ่นเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ล้างแช่น้ำเกลือดีๆคุณตาจะกิน นี่
โอ้ย จังค่อยกินก็ได้ดอก
เนาะไม่ค่อยกิน เยอะอยู่นะอันนี้ขนม นมแล้วก็ผลไม้ นี่แหละของฝากให้คุณตาเค็มนะคะ คุณตากินอันนี้ไหมวิตซี
แล้ว
เอาไปเข้าตู้เย็นให้คุณตาหน่อยลูก
ที่อันที่
แกะออกเป็นขวดๆไปก่อน
อันที่กินเนี่ยอันนั้นบ่ทันกินดอก
เอาขวดเป็นขวดๆไปเข้าตู้เย็น
เปิดไว้ดิ
นี่นี่เก็บอันนี้หน่อยนี่หวานนะเนี่ย อันนี้หวานนะเก็บเก็บหน่อย นั่นแหละ นี่ขนมให้คุณตานะคะสำหรับอาทิตย์นี้ของขวัญคุณตาเค็ม โอ้นั่นนั่น
โอ้โห
แจกบ่
คนนี้แหละ
แกนี่เขาตู้เย็นให้คุณตาน้ำ แม่จักอันเพราะว่าอันจักสองอันเพราะว่าคุณตาสิไปกินเดี๋ยวสิกินมื้อแลงนี่ละ
นี่นี่นี่สิกินเยอะเดิน
อันที่กินนี่กินเลยสั่น
นี่เขาตะแกรงนี่
เออเขาแตกแล้วกินเลย
เอาลองมึงลองมึง
เออนั่นละเอาแจกเขาที่ละให้ไผกิน
เขาแตนเขาแตน
เขาแตนให้เขากินไผไผกินน้ำเอาให้เขาเลย
อ๋อ
แล้วผู้ใดจะเอาไปเอาคุณตานั่น กินไหม
กิน กินเลยกินเลย เนาะ
ไหนว่าเพื่อนสิพาไปเบิ่งหมอลำยังบ่พากันไปติ
ไปวงมารับบ่สู
ไปต้องเพิ่งแม่บ่เนี่ย
เออ เออ
อืมเอามา
แจกขนมให้ร้านแล้วเอาขนมให้เขาไปแจกร้าน
ตัวข้ามปานนี่
เอาไปเอาตากพึ่งไว้ก็เด้อ
เขานอนแล้วได้เมื่อกี้
เอาข้าวผัด
นี่ไงไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้
ไม่เขา
ขอบคุณลูกสาวเป้นะคะ
กะทิแม่เอาปลูกแล้ว พริกแกงไม่แล้วปลาไม่แล้ว
มีส่วนในการซื้อ
เดี๋ยวตะกะช่ายกับขนมเส้น
แปรมาฝากคุณตาด้วย